สวัสดีค่ะ โอ้ทุกคนดูสีนี่คุกกี้พี่ที่ชนะนะคะ นี่นะคะ99 Robux นะซื้อได้นะคะ59 Robux <laughs> อ๋อ มีแบบนี้ก็ไม่บอกนะแกน่ะ สีพิงค์แน่นอนฉันจะซื้อสีชมพูอยู่แล้ว โห quest เหรอ คืออะไรอ่ะ ช่างแม่งเถอะ อันนี้คือผู้การของเพศนะคะคุณส่งซื้อได้นะคะ99 Robux ค่ะ เกี่ยวอะไรวะ อะไรล่ะเนี่ย บุ้ม อ๋อ Roblox โอเคฉันไม่ซื้อ <coughs> โอเคค่ะ เอาเรามาเริ่มเกมกันนะคะโอ้โอ้ นี่มันถนนของเพที่วาดไป ว้าว โอเค ไปเริ่มกันดีกว่านะคะ วีใช้นิ้ววาดนะ ใช้ปากกาวาดไม่ได้ฝืดชิบหาย กว่าจะเริ่มเกมก็1 นาทีแล้วนะเฮ้ย ฉันคือมิสเตอร์แปรงทาสี แต่ละรอบจะมีพล็อตใหม่ ภาพวาดที่เร็วร้ายที่สุดหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวสะสมเงินซื้อสะพานก่อนอ่ะฮะ แพนด้า10042กำลังเลือก ภาพวาดที่เลือกคือ งู โอเค มาวาดงูกันนะคะ งูนี้ต้องแบบสีออกขี้ๆหน่อยเนาะ ถ้าจะไม่ผิดแม่งกูเจองูหลามหรือเราเป็ด กูจำสีมันได้ไม่เคยลืม แต่แม่งกระยากเหมือนกันนะ ประมาณนี้แหละสีอ่ะ โอ้สีขี้มากเลยอ่ะ สีขี้สุดๆ เฮ้ย โยนไม่ได้ โอ้ no ชิฮาหลาวกูโยนไม่ได้ <laughs> ก็เท่ไปอีกแบบอะเรื่องมึง เฮ้ยงูตรงตาแดงๆนะคะ เราเล่นเราเล่นทาให้มันดูแรงเอ้ยเดี๋ยวขอเป็นเปลี่ยนขอสีเดี๋ยวขอทาสีตัวก่อนลืมทาสีตัวนะคะ เชี่ยออก มันต้องออกสีประมาณนี้มั้งโอเคลองหน่อยประมาณนี้แหละกูได้แค่นี้ แล้วก็ลายมันหน่อยเนาะลายหน่อย นี่ลายมันนะฮะ ลายลายมันหน่อย อุ้ยหุบปากสิ ลายลายมันนะฮะ ลายลาย สีดำๆหน่อยอะ มีดำๆนิดนึง ดำๆนิดนึง ดำๆนิดนึง ลืมตาว่ะ ตาออก โอ้โห ตา <laughs> ลิ้นมันต้องสีแดงดิวะ แม่งรีบ เจอแค่นั้นก็พอละ ฉันเริ่มพูดเป็นหนึ่งอย่าง ภาวะที่เลวร้ายที่สุดน่ะ ถูกกำจัด โอเค ว้าว อือหือ มึงไปเลย อะไรของมึงเนี่ย งู งูหรือว่ายิลลี่วะ ต่อไปก็เลือกภาพที่ดีที่สุดนะ ได้ ภาพที่ดีที่สุดเหรอ อันนี้แล้วกัน อ้าว <laughs> เป็นคนเลือกงูเองแล้วเป็นคน <laughs> แพ้เอง โอ้หน้าแตก รางวัลของทุกคน 25 เงินนะ 25 บาท โอ้ เสียใจด้วยเพื่อน แม่งโคตรคริ้นอะ อ้าว กูเลือกอีกแล้ว กูคนที่สองตลอดเลยอะ เหี้ยอะไรเนี่ย เลือกเลยดีนะ เลือกง่ายๆเถอะ วัวบิน what the fuck อ่ะ วาดระฆังแล้วกัน <laughs> แม่งแต่ละอย่าง ไป วาดระฆัง เพื่อนคงบอก โอ้โห ระฆังเหรอเพื่อน อะไรอย่างงี้ ใช่ละเพื่อน ระฆัง เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าระฆังกูมันยังไง ฮะ เสร็จแล้วเหรอระฆัง ยังไงวะ เหี้ยอุบาทมาก ชัดเปรต กูว่าระฆังไม่เป็น ชิบหายละ แล้วกูเลือกระฆัง ยังไงวะ สี ทำไมพวกแม่งวาดเร็วกันจังวะ ระฆังกูแม่งโคตรตูดเลย ระฆังต้องมีลวดลายปะ เอาล่ะ ได้เวลาถีบกูแล้ว จังหวะนี้ <laughs> อะไรวะ ระฆังกู What? เกี่ยวอะไรดอกไม้ นี่เลย อ้าว โหวตไม่ได้ เออ ได้สิ ก็คงนี้มั้ง <laughs> ระฆัง อื้อ ตาย คนที่สอง เลือกแล้วฮะ เพื่อน เป็น มันกูอยู่หน้ามันตลอดเลย อะไรอะ เครื่องบิน โอ้เชี่ย พ่อมึง มึงจะฆ่ากูให้ได้เหรอ เครื่องบินกูวาดไม่เป็นนะจ๊ะ อย่ามาหาว่ากูเป็นปลาไหลนะ ประมาณนี้เนาะ เครื่องบิน นะ เหี้ยเครื่องบินกู มันจะเป็นปลาแล้วนี่ไอ้เหี้ย เครื่องบินเหรอ กูว่าไม่เป็นน่ะ เครื่องบิน โอ้โห เครื่องบินหรือปลาวะน่ะ ไอ้เหี้ยปลาชัดเลย กูวาดไปวาดไปแม่งเป็นปลาอะไรไอ้เหี้ย เว้ยเว้ยมันจะหมดเวลาละ กูต้องลงสีเป็นสีขาวแล้ว ใช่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 ต้องเป็นสีขาว เยี่ยม เชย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 สีขาว ก้อนเมฆโอ้โห ตายห่า ก้อนเมฆก้อนเมฆ <laughs> เครื่องบิน กูว่าเป็นเว้ยมึงเลือกทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> กูว่าแต่อนิเมะ โลกอะไรวะ เครื่องบินดิ ไม่ใช่หรอ เออ อันนี้ดูออก อันนี้ดูออกสุดละ <laughs> เหี้ยอะไร มันคืออะไร ตายห่า นั่นละ แม่ โอเค เลือกดีๆนะเว้ยเพื่อน โอ้เลือกเร็วจัด เชี่ยอะไรวะ บ้าน วาดบ้าน โอเค ได้ได้ได้วาดบ้านนะ เดี๋ยวขอวาดทุ่งหญ้าก่อน นึกถึงหญ้าก่อนเลย นึกถึงหญ้าก่อนเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันวาดไม่เสถียรเลย ฉันจะปวดเหตุ กูว่าแมวดีกว่า ยาแบบใด ยานี้ทรงผมโกโจสีเขียวนะคะ โอเค ก็พอได้อยู่ เอาล่ะ ให้มีดอกสีชมพู จากกูว่างมาก ต่อไปก็วาดบ้านกันนะคะ นี่เกะกะจังวะไอ้นี่ ให้โลกใบนี้เป็นสีชมพูเย่ สีแดงดีกว่า หลังคาสีแดงนะคะ โอ้ แดงขี้เหี้ยเลย ชิบหายละ ชิบหายละทุกคน ช่างแม่งเหอะแบบนี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละ ดอกไม้เด่นกว่าบ้านอีก ภาพที่แย่ที่สุดเหรอ เอานี้แล้วกัน เดี๋ยวมึงจะวาดแผนผังบ้านได้ไง เขาบอกให้วาดบ้าน เอาที่ดีที่สุดอะเอาอันนี้ <laughs> ต่อมาของคุณคือ100 บาท มาต่อไป ใครเลือก โอเค แกนะ แกเป็นคนเลือกน่ะ ได้ ฉันรอเธอ เฮ้อ ภาพวาดที่เลือกก็คือ นาฬิกา โอเค ได้แหละ นาฬิกา ต่างคนต่างเงียบนะฮะ มันว่างมาก สีแม่ง <laughs> นาฬิกาแค่เนี้ย เดี๋ยวจะมาส่งอยู่ มันจะหมดเวลาแล้ว ฮะ ไม่มีใคร ภาพที่แย่ที่สุดนี่แน่ โอ้ มีคน มึงยังตั้งใจเขียนอยู่เหรอเนี่ย วาดภาพที่ดีที่สุด อันนี้ไง ความว่างเปล่า แสดงว่า KFC KFK แน่นอน สามคนสุดท้ายนะฮะ มา โอเค ฉันได้เลือกสักที ภูเขา งู อะไรดีวะ <laughs> วาดงูเลยแหละ <laughs> ไม่รู้ โจทย์แรกก็งู นี่ก็งู งูอีกแล้ว กูวาดงู มึงเอาอันเดิมๆมาให้กูทำไมวะ คนส้นเท้านะมึงอะ เขาบอกว่ามึงเป็นอะไรกับงูเนี่ย กูนี่ชอบงูจริง มึงก็ให้กูเอาแต่งูเนาะไอ้เกม กดผิดอีก เอาสีเข้มก่อน สีเข้มก่อน เข้มไป จะหมดเวลาแล้ว อีกแล้ว ลิ้นสีแดงนะคะ ย่า ได้อยู่ <laughs> คุณสองคนเป็นคนสุดท้าย อ้าว มีคนออกเกม มึงออกทำไม ขึ้นอยู่กับการโหวตของภาพปัจจุบัน กำลังจะวิเคราะห์นะ AI วิเคราะห์นะฮะ ดูสิ ดิฉันที่ดีที่สุดก็คือ เย้ <laughs> เต้นเลย วู้ ดีเต้นเลย นี่แน่ นี่โชว์เบก้าเป็นเด็กที ฮ่าฮ่าฮ่าชนะนะคะ วู้ฮู้ เอ้ย ว้าว ว้าว จากเงิน 52 นะคะ ตอนนี้เป็น 100 921 เอ้ย 27 เลยนะคะ ว้าว พี่ร้อนแรงกับไฟเยอร์ นี่ฉันร้อนแรง เห็นไหม โอ้ เครื่องบิน <laughs> เครื่องบินหรือปลา เครื่องบินปลา เครื่องบินหรือปลาทอด อู้ นี่นะคะ น้องงูของพี่เองนะคะ โอ้ น่ารักดีค่ะ นี่น้องงูพี่เองนะ วัดน้องงู เอ้ย ออกไปดิ นี่น้องงูพี่เอง ซื้อไหม ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ เนี่ย โอเคค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ